สวัสดีครับ ภาพที่ทุกท่านมองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอาคาร 60 คูหาเดิมแต่ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้โดนทุบทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำงานเสาเข็มแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูสัญญาที่ 3-5 กันนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นดูจากที่ สถานีโคกกวดนะครับ มาจนถึงสถานีนครราชสีมาครับทุกท่านเนี่ยครับก็เปิดรายการด้วยภาพบรรยากาศของการเจาะเสาเข็มกันเลยครับทุกท่านวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาอัปเดตกันนะครับ ว่าตอนนี้นะเขามีความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับสำหรับ ช่วงความคืบหน้าเวลานี้นะครับทุกท่าน อันนี้นะครับเป็นสถานีโคกกวดนะครับทุกท่านวันนี้เราจะออกเดินทางจากสถานีโคกกวดกันไปนะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่สถานีนครราชสีมานะครับทุกท่านว่า เราจะมาดูความคืบหน้าของเดือนกันยายนนะครับ ว่าความคืบหน้าช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับสำหรับตัวสัญญาที่ 3-5 นะครับ ก็จะต่อจากนี้ไปนะครับก็คือตอนนี้เราจะมาเริ่มต้นของ 3-4 ไปก่อนนะครับ เพราะว่า จริงๆมันเชื่อมต่อกันนะครับ ถ้าถ่ายเฉพาะ 3-5 มันก็จะ ไม่ได้อยู่ตรงจุดที่เราเริ่มต้นนะครับ ก็คือมันจะอยู่ระหว่างทางนะครับ ซึ่งรถไฟเราจอดอยู่ที่สถานีโคกกวดก็เลยมีติดของ 3-4 ไปด้วยนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ออกเดินทางจากโคกกวดไปแล้วนะครับ ทุกท่าน ช่วงบริเวณออกจากโคกกวดไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาของ 3-4 เนี่ย ตัวสัญญาก็จะอยู่ในความคืบหน้าขั้นตอนการวาง barrier แล้วครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ทยอยวางเกือบหมดแล้วครับเห็นไหมฮะ ก็ในอนาคตนะครับก็จะทำนั่งร้านใต้เสาแล้วก็จะใส่ตัว รั้วสีขาวข้างบนนะครับ ผมก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ สัญญาตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมดูความอัปเดตของ สัญญา 3-4 ก็ตอนนี้ก็ปาเข้าไปแล้วนะครับ เกือบ จะถึง 80% แล้วครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ มีความคืบหน้าเป็นอันดับที่1เลยนะครับ ของสัญญาที่ยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนสัญญาที่เสร็จแล้วก็คือตัว 2-1 นะครับ แล้วก็ 1-1 นะครับอันนั้นเสร็จแล้วนะครับ ส่วนที่ยังไม่เสร็จก็เนี่ยแหละครับ ตัว 3-4 ตัวนี้แหละครับ ที่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับ ตรงใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดสัญญาตอนนี้ก็ไล่วางไปเรื่อยๆจนหมดแล้วครับเห็นไหมครับ แล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวผู้รับเหมาก็จะทยอยใส่นั่งร้านใต้เสาแล้วก็รั้วสีขาวต่อไปนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังทยอยลดระดับลงแล้วนะครับ แล้วก็สักหน่อยก็จะ เปลี่ยนเส้นทางเป็นระดับดินนะครับ แต่ว่าตัวสัญญาที่ 3-5 เนี่ย ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแบบแล้วนะครับทุกท่าน ก็จะเป็นยกระดับทั้งโครงการนะครับ ซึ่งจะทำให้จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ลงมาหาระดับดินอย่างนี้ แล้วก็จะไต่ขึ้นไปเป็นยกระดับอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตตรงนี้เขาก็จะ ทำให้มันเป็นทางยกระดับนะครับ เนื่องจาก มีการร้องเรียนให้เปลี่ยนแบบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ทางรัฐบาลก็ได้รับทราบแล้วนะครับ ซึ่งแล้วก็ผู้รับเหมาก็ทำการเปลี่ยนแบบให้เรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน เนี่ยครับ ซึ่งก็ได้รับงบประมาณเรียบร้อยแล้วครับ คาดว่าตอนหน้าแล้งนะครับ ช่วงบริเวณนี้ก็น่าจะเข้ามา ทำแล้วก็มาจัดการพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนความคืบหน้าช่วงเดือนกันยาตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนมากก็จะลุยอยู่ช่วงของในตัวอำเภอเมืองซะมากกว่านะครับ ก็คืออยู่ในตัวจังหวัดนครราชสีมามากกว่านะครับ ช่วง ตรงบริเวณนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เท่าที่ผมสอบถามผู้รับเหมานะครับ เห็นเขาบอกว่าจะมีการย้ายคลองน้ำด้วยนะครับ เข้าใจว่าก็น่าจะทำตอนช่วง หน้าแล้งนั่นแหละครับ หน้านี้คงทำไม่สะดวกนะครับ แล้วก็บวกกับ ชาวบ้านเขาก็ทำนาด้วยนะครับ ก็คงจะเป็นไปได้ยากที่จะทำช่วงเวลานี้นะครับ ก็สัญญาที่ 3-5 เนี่ยก็คงจะทำได้แค่ ช่วงในตัวเมืองโคราชก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขยายมาที่ ตำบลบ้านใหม่แล้วก็ตำบลโคกกวดตามลำดับนะครับ ช่วงนี้มันก็จะดูมัวๆสักหน่อยหนึ่งนะครับทุกท่านเพราะว่าในขณะที่ผมถ่ายตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงฝนตกลินๆพอดีครับผม แต่ว่าไม่ได้ตกแรงมากนักนะครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าถนนมันก็จะมี ความชื้นๆหน่อยนิดนึงนะครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้แหละครับ เลยทำให้กล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ฝนตรงนี้ก็หยุดตกแล้วครับ เริ่มชัดขึ้นมากว่าเดิมแล้วครับตอนนี้ ช่วงบริเวณนี้นะครับ ก่อนที่จะเดินทางเข้าสถานีภูเขาลาดเนี่ยยังไม่ได้มีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่แต่อย่างใดนะครับ ก็จะมีการเคลียร์พื้นที่อีกทีนะครับ ตรงช่วงที่จะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงที่จะเดินทางเข้าไปที่สถานีภูเขาลาดครับ ตรงนั้นจะมีการเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วครับ แล้วก็ ตรงบริเวณนั้นก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเป็นสถานที่จ่ายไฟฟ้าให้กับระบบรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับ ซึ่งจะ อยู่เกือบจะถึงตัวสถานีภูเขาลาดพอดีเลยครับทุกท่าน ไอ้เหล็กตรงนี้นะครับเป็นร่องรอยการก่อสร้างเก่าๆไว้นะครับ ที่แต่ก่อนเขาว่าจะสร้างเป็นโครงสร้างระดับดินนะครับ แต่ว่าพอมีการยกเลิกนะครับ ชุดโครงสร้างนี้ก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะโดนปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ หรือว่าในอนาคตเขาอาจจะขุดออกก็ได้ก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าให้ผมคาดเดานะครับ โครงสร้างที่เป็นยกระดับ ที่เขาเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ผมว่ามันน่าจะเสาไม่สูงมากนักนะครับ อารมณ์ของเสาสูงก็น่าจะประมาณสูงเท่าๆกับ ถ้าทุกท่านเคยดูคลิปผมแล้วดู ความสูงของเสาตรงแถวคลองพุทรานะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะสูงประมาณนะครับ ก็คือสูงไม่มากสูงพอให้ รถวิ่งผ่านได้เท่านั้นนะครับ อย่างมากสูงสุดก็เป็นรถประมาณสักรถบัสคันหนึ่งวิ่งผ่านได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ คิดว่าน่าจะสูงไม่เกินนั้นนะครับทุกท่าน ก็เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะครับ ระดับมันก็จะ เป็นเหมือนกับทุกท่านเดาออกไหมเหมือนประมาณเหมือนรถไฟเหาะขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยคงไม่เหมาะนะครับ ผมเข้าใจว่าเขาก็น่าจะไล่ระดับแล้วก็ให้คงระดับไว้เพื่อที่จะไปเชื่อมกับ ตรงบริเวณช่วงที่ทำไว้ตรง ทางที่จะเข้าสถานีนครราชสีมาครับผม อันนี้ครับวันนี้ก็จะเป็นโรงหล่อ segment นะครับของสัญญาที่3-5นะครับ ตอนนี้ก็หล่อ segment ไว้ยาวๆเลยครับทุกท่านเนี่ยครับวางเต็มที่เลยครับ พอเลยเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้ไปนะครับ เสาที่2ก็จะเห็นเป็นลานนะครับ ที่เป็นลานไกลอยู่นะครับ ในอนาคตก็จะสร้างเป็นสำหรับพื้นที่ส่งจ่ายกำลังไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับที่เขากำลัง สร้างกันอยู่ที่มีอะไรล้อมอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่นแหละครับ ตรงเป็นพื้นที่ในการส่งจ่ายกำลังไฟฟ้าของรถไฟความเร็วสูงในอนาคตนะครับ หลังจากนี้ก็จะเดินทางเข้าสู่สถานีภูเขาลาดแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีการเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วครับสำหรับ ตรงบริเวณที่จะเดินทางเข้าที่สถานีภูเขาลาดนะครับท่านเนี่ยครับ สถานีภูเขาลาดก็จะอยู่ข้างหน้าตรงที่เรากำลังจะเข้าไปหลังจากนี้นะครับ โอเคนะครับ เดินทางเข้าที่สถานีภูเขาลาดแล้วนะครับ ในอนาคตนะครับ สถานีภูเขาลาดก็จะมีการสร้างทดแทนด้วยนะครับ เพราะว่า สถานีเดิมมันอยู่ในแนวเขตพอดีนะครับ ตอนนี้ก็คือสร้างทดแทนไว้แล้วนะครับ อยู่บริเวณ ขวามือของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับภาพไปให้ทุกท่านเห็นด้วยนะครับ ว่าความคืบหน้าของการก่อสร้างสถานีภูเขาลาดใหม่อยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็กำลังทำชั้นที่2นะครับทำโครงสร้างชั้นที่2อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เสาก็ ขึ้นครบทุกตัวแล้วครับ ผู้รับเหมากำลังทำโครงสร้างชั้นที่2นะครับ โอเคนะครับ ออกเดินทางจากสถานีภูเขาราชนะครับ หลังจากนี้ก็จะเดินทางเข้าที่ตัว สถานีนครราชสีมาแล้วครับ ทุกท่านก็จะห่างจากนี้อีกประมาณ 6.2 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ก็ตอนนี้ออกเดินทางจากสถานี ภูเขาราชไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนช่วงออกจากสถานีภูเขาราชนะครับ ก็จะมีการ เคลียร์พื้นที่ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้มีการมาใส่หินกรวดทำทางบริการนะครับ ทุกท่าน ก็จะมีเฉพาะการเคลียร์พื้นที่ไว้เฉยนะครับ จะเคลียร์ไปถึงตรงบริเวณ เสาไฟบริเวณข้างหน้านะครับ ที่เป็นเสาไฟ2เสาอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะเว้นว่างไว้อีกประมาณสัก500 เมตรหลังจากนี้นะครับ ถึงจะมีการเคลียร์พื้นที่รอบนึงนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับถึงจะมีการเริ่มเคลียร์พื้นที่ต่ออีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีเฉพาะการมาเคลียร์หน้าดินไว้เฉยๆนะครับสำหรับความคืบหน้าตอน เดือนกันยายนนะครับผม แต่ก่อนก็คือก็เคลียร์ไว้อย่างนี้นะครับพอหญ้าขึ้นเขาก็มาเคลียร์ออกอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นพื้นที่ชัดเจนแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการ ทำอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการทำทางบริการหรือเอาหินกรวดมาเทเพื่อให้รถเข้ามาทำงานได้สะดวกนะครับ มีแค่การเคลียร์ไว้เฉยๆนะครับทุกท่านเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็งบประมาณก็มาแล้วนะก็ ในอีกไม่ช้าก็คงจะมีการเข้ามาพื้นที่แล้วก็ ทำงานเสาเข็มนะครับก็น่าจะทำตรงช่วงอาคาร60คูหาให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะมาตรงบริเวณนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอดูอีกรอบนึงนะครับทุกท่าน เนี่ยครับในอนาคตก็คือโครงสร้างยกระดับที่ได้รับการปรับแบบแล้วนะครับ จะต้องมาบรรจบกับชุดโครงสร้างที่สร้างไว้อยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับผมถึงบอกว่าเสาตอม่อมันไม่น่าจะสูงมากนักนะครับก็คงสร้างพอเพียงแค่ ให้รถบัสลอดใต้ได้ประมาณนี้นะครับรถที่สูงที่สุดนะครับผมก็คงคาดเดานะครับ ตอนนี้นะครับสแปนตรงบริเวณนี้ก็ต่อกันได้เกือบ600 กว่าเมตรแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับก็ค่อยๆทยอยเพิ่มความยาวไปเรื่อยๆแล้วครับหลังจากนี้นะครับ เนี่ยครับก็ ถือว่าเริ่มมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับโดยตัวนี้ก็จะหันหน้าไปทางสถานีนครราชสีมานะครับซึ่งตอนนี้ก็คือ สร้างเสาต่อหม้อรอไว้หมดแล้วครับทุกท่าน ก็คงจะเหลือเฉพาะจุดที่เป็นจุดข้าม สะพานยาวๆนะครับตรงสะพานสามแยกปักนะครับตรงนั้นก็ยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับเพราะว่า ตรงจุดนั้นก็จะต้องก่อสร้างเป็นชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลแล้วก็เสาต่อหม้อก็จะต้องใหญ่ด้วยนะครับ โดยเท่าที่ผมถามผู้รับเหมามานะครับเขาก็บอกว่าเขาจะสร้าง ฝั่งละ4เสานะครับ แล้วก็ คงจะใช้เวลาในการ หล่อข้ามนะครับใช้เวลาเป็นปีแหละครับเพราะว่ามันค่อนข้างยาวมากทุกท่านเห็นไหมครับ ยาวกว่าตรงบริเวณสถานีสระบุรีอีกนะครับที่เขาทำข้ามอาคารสถานีเดิมของสถานีสระบุรีนะครับ เข้าใจว่าน่าจะตรงจุดนี้น่าจะใช้เวลาในการ หล่อสแปนแบบคานยื่นสมดุลเป็นปีครับผมคาดเดานะครับเพราะว่าตรงอย่างของ สถานีสระบุรีก็คือขอใช้พื้นที่เป็นปีเลยครับตรงนั้น ตรงนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันครับผม เนี่ยครับหลังจากนี้เราเลยสะพานสามแยกปากมาแล้วนะครับชุดโครงสร้างก็ เสาต่อหม้อก็ขึ้นมารอแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับก็จะมีสภาพความคืบหน้ายาวๆแบบนี้เลยครับก็จะไปเว้นว่างอีกทีนึงนะครับตรงบริเวณ อาคารพาณิชย์60คูหาเดิมนะครับที่แต่ก่อนก็คือยังไม่ได้เข้าพื้นที่ทุบออกนะครับตอนนี้ก็คือ ทุบเรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน ซึ่งก็อยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับตอนนี้ก็คือ ทางผู้รับเหมาเองก็กำลังดำเนินการเสาเข็มอยู่นะครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ กำลังเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็กำลังทำเสาเข็มอยู่ครับในอนาคตไม่ช้าก็จะเห็นเสาเข็มขึ้นมาหมดแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าของในช่วงนี้นะครับ ส่วนบริเวณสะพานข้างหน้าที่เรากำลังจะเห็นแล้วเราก็กำลังจะลอดใต้หลังจากนี้ก็จะเป็นสะพานศรีมาธานีนะครับผมเนี่ยครับ ซึ่งพอเลยสะพานศรีมาธานีนะครับมานะฮะชุดโครงสร้างตอนนี้ก็ เสาก็เริ่มสูงขึ้นแล้วครับตรงบริเวณนี้เข้าใจว่าเขาก็น่าจะเป็นเสาตอหม้อคู่นะครับแล้วก็น่าจะ สร้างคอมทางรถไฟไว้นะครับเนี่ยครับ ผ่านถนนสืบสิริมาแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังจะตรงเข้าที่ ตัวสถานีนครราชสีมานะครับผ่านตรงบริเวณตลาดร้อยปีเมืองย่านะครับซึ่งตอนนี้ก็ ฐาน footing อะไรพวกนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวในอนาคตก็จะทยอยหล่อเพิ่มความสูงขึ้นนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นเสาตอหม้อคู่นะครับ พอจะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีนครราชสีมานะครับทีนี้ก็จะเริ่มเป็นเสาตอหม้อขนาดใหญ่แล้วครับ ที่จะเป็นรูปยูคว่ำเหมือนชุมทางแก่งคอยนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของ งานเสาเข็มอยู่ครับทุกท่านเนี่ยครับ เพราะว่าตรงช่วงนี้ก็จะเป็นเสาใหญ่นะครับเสาใหญ่นี่ใช้เวลานานทุกท่าน เท่าที่ผมสอบถามผู้รับเหมาที่ทำของสถานีความเร็วสูงปากช่องนี้เขาบอกว่าเสาใหญ่ใช้เวลา1เสา ใช้เวลา2เดือนเลยนะครับโอเคนะครับหลังจากนี้ก็จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีนครราชสีมานะเห็นไหมครับ ตอนนี้เขาก็เคลียร์พื้นที่มาถึงเกือบจะถึง สถานีนครราชสีมาเลยครับผม เท่าที่ผมสอบถามผู้รับเหมานะครับเขาบอกว่า เขาจะทยอยทำตัวเสาต่อหม้อมาให้จ่อ ถึงตัวสถานีนครราชสีมาที่สุดมากที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นพอเสาต่อหม้อมันมาจ่อที่สถานีนครราชสีมาแล้วเนี่ย เขาถึงจะ ทุบทำลายนะครับตัวสถานีเดิมออกนะครับแล้วก็ ทำการสร้างสถานี รถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาตรงบริเวณตำแหน่งเดิมตรงนี้ครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปใช้ตัว สถานีชุมทางถนนกีระเป็นสถานีรถไฟชั่วคราวก่อนนะครับจนกว่าจะ สร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาเสร็จแล้วถึงจะกลับมาใช้ที่นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมทราบข้อมูลมานะครับทุกท่าน โอเคนะครับถึงสถานีนครราชสีมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตรงที่อื่นนะครับ อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ผมมายืนถ่ายนะครับซึ่งก็จะเป็นบริเวณอยู่บน ถนน สามแยกปากนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณตำแหน่งนี้ในอนาคตก็คือเขาจะสร้างเป็น เสาต่อหม้อนะครับแบบคานยื่นสมดุลนะครับตอนนี้ก็ น่าจะมีแค่การมา ทดสอบดินอยู่นะครับเห็นไหมครับตรงร่องรอยตรงนี้ก็น่าจะเป็นการ ทดสอบนำดินไป ดูค่าอะไรต่างๆแล้วครับ ก่อนที่จะทำเสาเข็มต่อไปนะครับอันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะครับผมไม่มีความรู้ ด้านวิศวกรรมโยธาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเห็นร่องรอยการเจาะเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ข้ามสะพานสามแยกปากไปนะครับเดินทางไปฝั่งภูเขาลาดนะครับทุกท่าน ขึ้นบนสะพานแล้วเวลารถวิ่งผ่านนี่สั่นยุบยุบเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณใต้สะพานสีมาธานีนะครับฝั่งที่ ข้ามจาก ตะวันแดงนะครับมาที่ฝั่งอาคารพาณิชย์60คูหานะครับ เนี่ยครับวันนี้พอดีผมมีโอกาสได้มาเข้าในพื้นที่นะครับก็เลย ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านดูนะครับเห็นไหมครับสภาพตอนนี้ก็จะตามที่ทุกท่านเห็นนะครับเดือนกันยาก็ฝนแรงนะ มีโคลนเยอะแยะมากมายนะครับค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยครับร่องรอยของอาคารพาณิชย์60คูหาเดิมนะครับแต่ก่อนนะฮะทุกวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ผู้รับเหมาก็กำลังดำเนินการงานเสาเข็มตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยครับเข้ามาถ่ายใกล้ๆแบบ exclusive อย่างนี้เลยครับทุกท่าน ถือว่าเข้าพื้นที่มานะครับ มาถ่ายทุกท่านดูอย่างนี้เลยครับใกล้ๆ สถานที่ก่อสร้างอย่างนี้ไปเลยครับผมเนี่ยครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะทุกท่าน อันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศของการทำงานเสาเข็มนะครับอันนี้รถขุดเจาะเสาเข็มก็กำลัง ดำเนินการเจาะลงไปอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นช่วง อยู่ในช่วงของตัว อาคารพาณิชย์60คูหาเดิมนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือ กำลังดำเนินงานเสาเข็มอยู่ครับก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับนี่ครับผมก็ เข้ามาถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกท่านดูอยู่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะครับวันนี้ฝนตกนิดหน่อยนะครับสภาพ ท้องฟ้าก็จะเป็นครึ้มๆแบบนี้นะครับทุกท่าน แล้วก็ข้างๆพื้นที่การก่อสร้างก็จะ เปื้อนไปด้วยโคลนอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าทางผู้รับเหมาเองก็ไม่ได้หยุดทำงานนะครับก็ ยังดำเนินการเจาะเสาเข็มอยู่ไปตลอดอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นภาพการที่เขายกดินขึ้นมานะครับหลังจากที่เจาะแล้วแล้วก็จะเอามาเคาะออกนะครับอันนี้เนี่ยครับ ตอนนี้รถเครนก็หันหน้ามาอีกด้านหนึ่งแล้วก็กำลังจะเคาะดินที่ ขุดเจาะออกนะครับทุกท่าน ก็ดูประมาณนี้นะครับส่วนความรู้ทางเทคนิคนะครับผมก็ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับเพราะว่าความรู้ด้าน งานเสาเข็มหรือวิศวกรรมโยธานี่เป็นศูนย์นะครับทุกท่านตอนนี้ก็กำลังพยายามศึกษาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไง ศึกษา แตกฉานแล้วก็จะมาอธิบายให้มันเป็นในเชิงวิชาการมากกว่าเดิมนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็ถ่ายให้ดู ภาพบรรยากาศคร่าวๆตามนี้เลยครับทุกท่าน ก็จะมีสภาพตามที่ทุกท่านเห็นเนาะสำหรับบรรยากาศช่วงปลายเดือน กันยายนนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีภาพบรรยากาศประมาณนี้นะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวสักหน่อยนะครับเราจะพาเดินทางเข้าไปที่ตัวสถานีนครราชสีมานะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพา ไปดูพื้นที่สักหน่อยนะครับว่าตอนนี้เขามีการทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของตัวสถานีนครราชสีมานะครับก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับนอกจากการนำรางเก่าๆนะครับ ส่วนตัว พื้นที่ของตัว สถานีรถไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ